สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีธนูกันนะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่การงานก่อนก็แล้วกันนะคะ ใบแรกนะ King of Swords Death สองถ้วย ห้าไม้ และก็ต่อมาด้วยสองเหรียญนั่นเองนะคะ โอเค ใบแรกการงานของชาวราศีธนูนั้นนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีธนูนั้น คุณนะคะ ค่อนข้างทำงานที่เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่พูดตรงด้วยในบางทีนะคะ แล้วก็บางทีถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับเจ้านาย บางทีคำพูดที่ตรงจนเกินไปมันอาจจะแทงใจดำลูกน้องหรือบริวารของคุณได้เช่นเดียวกัน อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางทีคุณค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจ ค่อนข้างที่จะบางทีคิดว่าต้องเป๊ะต้องละเอียดต้องอย่างนั้นอย่างนี้ลูกน้องต้องทำให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ตัวเองตั้งความหวังเอาไว้อย่างเงี้ยก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากจนเกินไปเลยค่ะนะคะ ทุกคนมีความสามารถแตกต่างกัน ลูกน้องคนไหนถนัดงานไหนคุณควรที่จะให้เขาทำงานนั้นนั่นเอง อย่าไปฝืนอย่าไปบังคับเขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบนั่นเองนะ ต่อมาไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นจะมีเจ้านายที่เป็นผู้ชาย เจ้านายผู้ชายคนนี้ตรงไปตรงมานะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจ นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร แข็งแข็งอ่ะ ทื่อๆนะ ไม่ค่อยที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับลูกน้องสักเท่าไหร่นัก บางทีลูกน้องนะเกิดอาการกลัวด้วยซ้ำไป มีเรื่องอะไรก็ไม่กล้าไปปรึกษาเจ้านายหรือหัวหน้าสักเท่าไหร่นักนะคะ ด้วยการที่เป็นคนที่เคร่งขรึมแล้วก็หน้าตาเวลาที่นิ่งๆนะ ค่อนข้างดุเลยนะนะคะ เจ้านายคนนี้นะ ต่อมาก็เป็นไพ่เดท ไพ่ใบนี้นะบางคนอาจจะตกใจ เอ๊ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันหรือเปล่า ชาวราศีธนูไม่ต้องตกอกตกใจไป เป็นการจบจากสิ่งเก่าเพื่อที่จะไปเริ่มกับสิ่งใหม่นั่นเองในชีวิตของคุณนะ จากการที่คุณทำงานที่เดิมมานาน แล้วคุณออกจากที่เดิมแล้วรู้สึกว่าจะได้เริ่มงานใหม่ หรือจะได้ทำสิ่งอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณ มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น มันเป็นเรื่องที่น่าท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ บางคนนะอาจจะเจ็บมาเยอะกับงานเดิม งานเดิมเจ้านายอาจจะไม่ดี งานเดิมเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ดี หรือว่ามันอาจจะทำให้คุณไม่ได้มีชีวิตชีวากับการทำงานเดิมอะไรเงี้ย แต่คุณได้เริ่มต้นกับสิ่งอะไรใหม่ๆ หรืองานอะไรใหม่ๆ ทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน ชาวราศีธนูนะคะ ส่วนมากแล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นหมอพยาบาล เภสัชกร หรือหน่วยกู้ภัย หน่วยกู้ชีพอะไรเงี้ยคุณก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันในธุรกิจ หรืองานนั้นๆนะถึงแม้จะเป็นงานเหนื่อยงานหนัก เท่าไหร่แต่คุณก็รู้สึกเออภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ต่อมา สองถ้วย การงานชาวราศีธนูไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลซึ่งกันและกันอาจจะมาในรูปแบบของแฟนหรือว่าอาจจะมาในรูปแบบของคนรักสามีหรือภรรยาที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการงานนะบางทีเป็นการช่วยเหลือกันอาจจะเป็นในเรื่องของกำลังใจให้กำลังใจให้กำลัง ทรัพย์ก็ได้นะคะให้แบบ ทุกๆอย่างเท่าที่แฟนหรือคนรักคนหนึ่งจะทำหรือว่า support ให้กับคุณได้นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นการเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องของการทำงานนะชาวราศีธนูจะเข้าใจในการทำงานของแฟนหรือว่าคนรักและก็คนรักก็เข้าใจคุณเช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างเข้าใจเกื้อหนุนเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันเป็นภาพที่ดีมากๆนั่นเองนะคะต่อมา ก็เป็นไพ่ห้าไม้ การงานของชาวราศีธนูใบนี้บอกให้รู้ว่าความคิดไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานหรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีธนูก็แล้วกันนะคะยังไงก็ระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ต่อมาใบสุดท้ายการงานของชาวราศีธนูสองเหรียญนะการที่คุณทำงานแล้วก็รู้สึกว่ามีงานสองงานที่ชาวราศีธนูทำอยู่ในตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะหัวหมุนทำให้ชาวราศีธนูนั้นปวดหัวอยู่ไม่น้อยกับสองงานนี้อาอาจจะเป็นงานประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นงานอดิเรกหรืองานนอกเวลาหรืองานที่แบบ ออนไลน์ก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะทำแล้วก็วนลูปอยู่อย่างนั้นนะนะมันจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนอะไรก็ตามนี่คือเหตุผลของชาวราศีธนูที่จะต้องทำงานสองงานไปพร้อมๆกันนั่นเองในช่วงนี้นะคะ โอเค การงานผ่านไป ต่อไปในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะคะ ใบแรกนะ เด็กถือดาบ The Empress แปดถ้วย สามถ้วยและก็ต่อมาด้วยสิบดาบโอ้โห โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยการเงิน ของชาวราศีธนูนั้นนะคะ Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบนั่นเองการที่คุณทำอะไรก็ตามในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองดื้อ เขาเรียกว่าดื้อแล้วก็ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกแล้ว จึงพยายามที่จะดิ้นรนดันทุลังยังทำในสิ่งที่ตัวเองคิดและเชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ตัวเองคิดว่าเอ๊ะตัวเองก็มีมุมที่เป็นนิสัยเด็กๆเหมือนกันนะนะที่อยากทำอะไรแล้วก็อยากจะทำเลยอะไรอย่างเงี้ยงานบางทีนะมันไม่ได้มีผลตอบแทนหรือว่าเงินอะไรมากมายแต่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ทางของฉันอะไรประมาณนี้ฉันก็จะยังทำเรื่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาก็คือไพ่ The Empress สำหรับไพ่ใบนี้เองในเรื่องของผู้หญิงนะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีธนูการเงินแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีรัศมี สง่าราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนายนะการเป็นแม่บ้านการเป็นมาดามนะอยู่เฉยๆก็มีเงินนะหรือว่าสามีเลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้รักสวยรักงามนะถ้าเป็นไปได้คุณอยากจะเปิดร้านซาลอนร้านทำเล็บร้านอะไรก็ตามเกี่ยวกับร้านเสริมสวยร้านความสวยความงามจะทำให้ผู้หญิงชาวราศีธนูนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นและก็แถมได้เงินด้วยนั่นเองนะคะนะความสวยความงามนั่นเองนะ ต่อมา เป็นไพ่แปดถ้วยการเงินของชาวราศีธนูใบนี้บอกให้รู้ว่าบางทีนะ มันเป็นงานที่แบบ ที่คุณเคยรักมาก่อนหรือว่าคุณเคยทุ่มเทกับงานงานนี้มากๆแต่พอวันหนึ่งคุณหันหลังให้กับงานงานนี้ซะอย่างนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าเบื่อก็เลยหันหลังแล้วก็ไม่กลับไปสนใจงานงานนั้นที่ตัวเองฟูมฟักหรือว่าเคยคิดว่าอยากจะปั้นมันให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็กลับหันหลังให้ซะอย่างนั้นดื้อๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันประสบความสำเร็จยากเย็นอะไรขนาดนี้มันได้เงินยากอะไรขนาดนี้จึงล้มเลิกแล้วก็ไปทำงานอื่นก็มีเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สามถ้วย การเงินของชาวราศีธนูนั้นนะคะก็บอกให้รู้ว่ามีเพื่อนพ้องหรือว่าคนรอบตัวนั้น คุณอาจจะมีการไปร่วมหุ้นหรือว่าไปลงทุนอะไรร่วมกันกับญาติพี่น้องกับเพื่อนก็ได้เช่นเดียวกันอาจารย์มองเห็นเป็นการรวมกลุ่มรวมเงินกันลงขันกันทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้เงินมาได้ผลกำไรมานั่นเองนะคะนะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูนะคะ ใบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีธนูหลายๆคนเลยก็แล้วกันนะการที่คุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ชะลอไปก่อนหรือว่า เลื่อนออกไปก่อนจะดีที่สุด ไม่ควรที่จะลงทุนอะไรเลยนะในช่วงเดือนนี้นะ เพราะว่าอาจารย์มองเห็นว่ามันได้ก็ไม่คุ้มเสียนะคะ แล้วคุณจะแถมที่จะมีโอกาสที่จะโดนคนอื่นหักหลัง ทางธุรกิจโดนโกงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เจ็บไม่เบานะ กับความไว้ใจ ไว้ใจใครก็ตาม แม้แต่เพื่อน แม้แต่คนในครอบครัวที่คุณลงทุนร่วมกัน ก็ไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปนั่นเองนะ โลกใบนี้สามารถเกิดอะไรขึ้นได้ ทุกอย่างเท่าที่เราคาดไม่ถึง เราจะได้เตือนสติของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีธนูในเรื่องของการงานการเงิน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Golden Angel ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ